รีโว วีโวล้อบินซิน
หมดเดียวรอมันสิ้น
ฮะ ใช่
ถุงนึงล่ะ
ขี่จริง
อ่าล้อบินซิน
นี่ครับ ใส่นี่นะนี่ใส่ปากที่หู
เอามาใส่อีก
เออโอ้ใส่อีกมันสิ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนไหน
ยังอะเด้อเฮ็ดหยัง มือขาดเด้อ
จะเขาจะฟังเลย
ต้องเออลุงเฮ็ด ไม่อยากชัวร์ ถนนปะ
เดี๋ยวมันไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
จะไปซื้อรถจะพา
อืมรถวัยรุ่น รอบินซินแล้ว เอามาใส่อีกนาย มันต้องรอบินซินป่ะ ดูดมาใส่อีก
ใส่เนี่ยเดี๋ยวใส่รถรถใหม่ๆ
ฮะ
รถแดงเขาเอาไปสิ่งไว้เป็นตัวน้ำมัน
รถที่หกปีเด้อบ่เคยตัดหน้าเที่ยเด้อ คุณปาดนี่
เออ
รถเป็นแสนกว่าแล้วต้น แดงมัน
จะสร้างนี่แหละ มานี่มานี่มาหายายเร็ว มันน่าไม่อยากอยู่ก็ไผ่ก็ไม่อยากอยู่เนี่ยมันน่าอยากอยู่นี่ออกจากเดียวกับพวก
เดี๋ยวไปบินซินมารอบ้าง
เขาก็รออยู่สิ้น
รอไดมันอันนั้นมั้ง แบตมันก็อยากเบิด
โอ้ยมันมาแต่หมุนเร็วกว่านี้ติดแล้วล่ะครับ ที่ที่เดิมก็ติดแล้วมันน่ะ
โอ้รถมันรถรถสนามรถสนาม
ที่แปดเดี๋ยวสร้างใหม่แค่นี้ เสียอีก
มัน
เจอข้างล่างได้หรอ
เดี๋ยวนี่
เออ
เอามานี่ก็ได้จ้ะ
บอกว่าได้บ่ายสองเด้อ
เอียงนี่
บ่ายสองวันที่แปด
ผมว่าที่เจ็ดทุ่มว่ะ
เย็นละเขาเจ้าบวชดอกมูนึงอะบวชเนี่ย
เจ็ดเนี่ย
อันบ้านไหนนี่จ้ะ
เสีย
เจ็ดวัน
เย็นกูแน่ ในบ้านมัน
โอ้ต้องมีแบตสำรองไว้พ่วง
จัดกูแน่ มาส่งงานมาแรก
มาเอา
มาส่งงานมาแรก ไปหาเสียหน้าที่ได้เลย เพราะว่าต้องหาผู้คนและทีมงานเสียเสียเสียนน่ะผมผมไปผมไปด้วยท่านโอ้โหไอ้หาคนครบเลยเนาะ มันจะคงมาหาไปทำเนียงนี่ไปหากำลังแกนอีกได้บ่
แม่จะพาไปซื้อรถบอกอันนี้ละลาเด้อ
แสนหกแล้วป้าด รถว่ะ
ผู้อื่นแปลไม่ได้สิเขาไปแปลรถ เจ้าที่ยากยังก็ข่อยกีเทียม ไปคุยมากไปเดี๋ยวยากนะ
เอาไฟเอาไฟล้อน้ำบ่เนี่ย ไฟแช็กล้อน้ำเลย เอาเอาอย่างเจาะปลายไปนะ
ถ้าที่เดียวขามันจุ่มแล้วก็ แค่มันบ่มีอยู่นี่ก็
นี่นะ
อ่า
เจาะไป เดี๋ยว
ที่ขวดที่ปากขวดดีมันได้ดีปี๊ดเข้าไปข้างใน
เออ
มีขดง่ายผมขดไม่คิดเลย
เอาได้เลย เดี๋ยวเอาเอา โอ้ เฮ้ยรถแต่งเอา ล้อเบนซินยังติด เออน้ำมันยังน้อย